สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่การเดินทางย้อนเวลาไปกับช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสำรวจหนึ่งในมรดกทางอารยธรรม ที่น่าทึ่งที่สุดบนผืนแผ่นดินไทย นั่นคือ ปราสาทหิน ท่านเคยสงสัยหรือไม่ว่า ปราสาทหินที่ยืนหยัดผ่านกาลเวลามานับพันปีเหล่านี้ มีความเป็นมาอย่างไร อาณาจักรใดคือผู้รังสรรค์สถาปัตยกรรมอันยิ่งใหญ่เหล่านี้ขึ้นมา เราจะมาไขปริศนาไปพร้อมกันว่า ปราสาทเหล่านี้ทำจากอะไร ด้วยเทคนิคและภูมิปัญญาแบบใดที่คนโบราณสามารถสกัด และประกอบหินแต่ละก้อน ที่มีน้ำหนักมหาศาลขึ้นเป็นศาสนสถานสูงตระหง่านได้ และที่สำคัญ ใครคือผู้สร้าง เบื้องหลังความงดงามนี้ คือพลังศรัทธาของกษัตริย์ ขุนนาง หรือหยาดเหงื่อแรงกายของสามัญชนคนธรรมดา ตลอดจนความเชื่อมโยงกับศาสนา และความเชื่อที่หล่อหลอมให้ปราสาทหิน เป็นมากกว่าสิ่งปลูกสร้าง แต่เป็นศูนย์กลางแห่งจักรวาล และภาพสลักบนกำแพงหิน นั้นบอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิตของผู้คนในอดีตได้อย่างไร ขอเชิญทุกท่านร่วมค้นหาคำตอบไปพร้อมกับเรา ในสารคดีเรื่องนี้ ปราสาทหิน มรดกแห่งศรัทธาและอารยธรรม ท่ามกลางผืนแผ่นดินอีสานอันกว้างใหญ่ ยังคงปรากฏร่องรอยแห่งอารยธรรมโบราณ ที่ถูกสลักสลาลงบนหินอย่างสง่างาม กาลเวลาอาจผันผ่านไปนับพันปี แต่ปราสาทหินเหล่านี้ยังคงยืนหยัดอย่างมั่นคง เพื่อเล่าขานเรื่องราวแห่งความเชื่อศรัทธาอันแรงกล้า และภูมิปัญญาอันล้ำลึกของผู้คนในอดีตไม่เสื่อมคลาย นี่คือมรดกที่ไม่ได้เป็นเพียงสิ่งปลูกสร้าง แต่คือจิตวิญญาณของอารยธรรม ที่ยังคงหายใจผ่านก้อนหินทุกก้อน จุดกำเนิดแห่งอารยธรรมบนแผ่นดินอีสาน เรื่องราวของปราสาทหินในประเทศไทย เริ่มต้นขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบห้า ถึง สิบแปด ซึ่งเป็นยุคที่อาณาจักรขอมโบราณกำลังรุ่งเรืองถึงขีดสุด การขยายอำนาจและอิทธิพลของอาณาจักรขอมมิได้จำกัดอยู่เพียงด้านการเมืองการปกครอง แต่ยังเป็นการแผ่ขยายทางวัฒนธรรม ศิลปกรรม และที่สำคัญที่สุดคือศรัทธาทางศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในดินแดนภาคอีสานของไทย ซึ่งมีความสำคัญในฐานะเส้นทางการค้า และดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ จึงกลายเป็นพื้นที่สำคัญในการรับเอาอารยธรรมขอมเข้ามาผสมผสานอย่างลึกซึ้ง อิทธิพลเหล่านี้ถูกถ่ายทอดและทำให้เป็นรูปธรรมผ่านการสร้างศาสนสถานหินอันยิ่งใหญ่ หรือปราสาท ซึ่งทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางของชุมชน และเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจขององค์กษัตริย์ผู้ปกครองในฐานะสมมุติเทพ ปราสาทหินจึงเปรียบเสมือนหมุดหมายทางวัฒนธรรมที่ปักลงบนแผ่นดิน เป็นเครื่องยืนยันถึงความรุ่งเรืองของอาณาจักรในอดีต และเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนในยุคนั้น สถาปัตยกรรมแห่งจักรวาลและภูมิปัญญาบนก้อนหิน หัวใจสำคัญที่ทำให้ปราสาทหินคงอยู่มาได้นับพันปี คือเทคนิคการก่อสร้างและวัสดุที่เลือกใช้ โดยวัสดุหลักที่พบคือหินทราย ซึ่งมีเนื้อละเอียด เหมาะแก่การนำมาแกะสลักลวดลายอันวิจิตรบรรจงเช่น ทับหลัง หน้าบัน และเสาประดับกรอบประตู และศิลาแลง ที่มีลักษณะพรุนแต่มีความแข็งแกร่งทนทานเมื่อสัมผัสกับอากาศ มักใช้ในส่วนโครงสร้างรากฐาน และกำแพงซึ่งไม่ต้องการความละเอียดของลวดลายมากนัก เทคนิคการก่อสร้างที่น่าทึ่งคือการประกอบหินแต่ละก้อนเข้าด้วยกัน โดยไม่ใช้ปูน หรือวัสดุสอดประสาน แต่ใช้เทคนิคที่เรียกว่า การเข้าลิ่มหิน โดยช่างฝีมือจะสกัดหินแต่ละก้อน ให้มีเดือยและร่องที่เข้ากันได้พอดีอย่างแม่นยำ อาศัยเพียงน้ำหนักมหาศาลของหินที่กดทับกัน เพื่อสร้างความมั่นคงแข็งแรง เป็นภูมิปัญญาทางวิศวกรรมชั้นสูง ที่ทำให้โครงสร้างยังคงตั้งตระหง่านมาได้จนถึงปัจจุบัน ยิ่งไปกว่านั้น แผนผังของปราสาทหินยังถูกออกแบบตามคติจักรวาลวิทยาอย่างเคร่งครัด โดยมีองค์ปราสาทประธานที่ตั้งอยู่ใจกลางเปรียบเสมือนเขาพระสุเมรุ ศูนย์กลางแห่งจักรวาล โดยล้อมรอบด้วยระเบียงคดที่เปรียบดังเทือกเขาสัตบริภัณฑ์ และคูน้ำที่เปรียบดังมหาสมุทรสีทันดร การเดินทางเข้าสู่ปราสาทจึงเปรียบเสมือนการเดินทางของจิตวิญญาณ เข้าสู่ดินแดนของทวยเทพ ทุกก้อนหินที่ถูกสกัดและแกะสลักด้วยแรงงานคน คือบทสวดที่จารึกไว้บนหิน สถาปัตยกรรมปราสาทหินจึงไม่ใช่แค่สิ่งปลูกสร้าง แต่คือจักรวาลจำลองที่รวมความศรัทธาไว้ในทุกอณู ใครคือผู้สร้าง พลังศรัทธาของทั้งสังคม การสร้างปราสาทหินอันยิ่งใหญ่เช่นนี้ ไม่สามารถสำเร็จได้ด้วยคนเพียงกลุ่มเดียว แต่เป็นผลงานที่สะท้อนถึงความร่วมมือร่วมใจของผู้คนทั้งสังคม โดยมีองค์กษัตริย์ขอมที่ยิ่งใหญ่เป็นองค์อุปถัมภ์หลัก เช่น พระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง และพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง ซึ่งทรงเป็นผู้ริเริ่มการสร้างปราสาทหินสำคัญหลายแห่ง เพื่ออุทิศถวายแด่เทพเจ้าตามความเชื่อ และเพื่อประกาศพระราชอำนาจในฐานะองค์อวตารของเทพเจ้าบนโลกมนุษย์ นอกจากองค์ปราสาทแล้วยังมีเหล่าขุนนางผู้ควบคุมการก่อสร้าง สถาปนิกผู้ออกแบบแผนผังอันซับซ้อน ช่างฝีมือผู้ชำนาญการแกะสลักหินที่สืบทอดฝีมือมาจากรุ่นสู่รุ่น และที่ขาดไม่ได้คือแรงงานของชาวบ้านจำนวนมหาศาล ที่ถูกเกณฑ์มาร่วมกันทำงาน ตั้งแต่การสกัดหินจากแหล่งหินที่อยู่ห่างไกล การขนย้ายหินขนาดใหญ่ด้วยแรงงานคนและสัตว์ ไปจนถึงการก่อสร้างและตกแต่ง ปราสาทหินจึงไม่ใช่เพียงพระราชวังของเทพเจ้า แต่คือสัญลักษณ์แห่งการรวมพลังและความศรัทธาของผู้คนทั้งแผ่นดิน ที่ร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งมหัศจรรย์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และเทพบูชา ศาสนาและความเชื่อ บทสวดแห่งจักรวาล ในยุคแรกเริ่ม ปราสาทหินส่วนใหญ่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นเทวสถานในศาสนาฮินดู โดยอุทิศถวายแด่เทพเจ้าองค์สำคัญเช่น พระศิวะ หรือไสยวนิกาย หรือพระวิษณุ หรือไวษพนิกาย เรื่องราวของเทพเจ้า ตำนานการกวนเกษียรสมุทร และมหากาพย์รามายณะ ถูกถ่ายทอดผ่านภาพสลักอันงดงามบนทับหลังและหน้าบัน ซึ่งทำหน้าที่ทั้งเป็นเครื่องประดับและเครื่องสอนใจแก่ผู้มาเยี่ยมเยือน ต่อมาเมื่ออิทธิพลของพระพุทธศาสนา นิกายมหายานและเถรวาทแผ่ขยายเข้ามา ปราสาทหินหลายแห่งจึงถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นพุทธสถาน มีการสร้างพระพุทธรูปและพระโพธิสัตว์ประดิษฐานแทนที่เทวรูปเดิม หรือบางครั้งก็มีการผสมผสานความเชื่อของทั้งสองศาสนาเข้าไว้ด้วยกันอย่างกลมกลืน ปราสาทหินจึงไม่ได้เป็นเพียงอาคาร แต่คือบทสวดแห่งจักรวาลที่บอกเล่าศรัทธาของมนุษย์ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยและความเชื่อของผู้คน วิถีชีวิตและภูมิปัญญา เรื่องราวจากภาพสลัก นอกจากเรื่องราวทางศาสนา ภาพสลักบนผนังปราสาทยังเปรียบเสมือนบันทึกทางประวัติศาสตร์ ที่บอกเล่าวิถีชีวิตของผู้คนในอดีตได้อย่างมีชีวิตชีวา พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ต่างๆทำให้เราสามารถจินตนาการถึงสังคม และวัฒนธรรมในยุคนั้นได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ ภูมิปัญญาที่น่าทึ่งอีกประการหนึ่งคือระบบบาราย หรือสระน้ำขนาดใหญ่ที่ขุดขึ้นรอบศาสนสถาน ซึ่งไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามตามคติจักรวาลเท่านั้น แต่ยังเป็นระบบชลประทานที่สำคัญ ทำหน้าที่กักเก็บน้ำไว้ใช้เพื่อการเกษตร และการอุปโภคบริโภคของชุมชนรอบข้าง เป็นการบริหารจัดการน้ำที่มีประสิทธิภาพและจำเป็นอย่างยิ่ง ต่อการดำรงชีวิตในดินแดนที่แห้งแล้ง นี่คือหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่า ปราสาทหินไม่ใช่เพียงสถานที่ทางศาสนาที่แยกตัวออกจากสังคม แต่คือหัวใจของวิถีชีวิตที่หล่อเลี้ยงผู้คนในยุคนั้น แม้กาลเวลาจะล่วงเลยมานับศตวรรษ ปราสาทหินยังคงมีบทบาทสำคัญต่อสังคมไทยในปัจจุบัน ในหลายพื้นที่ยังคงมีการจัดงานประเพณีที่เชื่อมโยงกับปราสาทหิน เช่น งานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้ง จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งมีการแสดงแสงสีเสียงอันตรการตา และพิธีกรรมบวงสรวงตามความเชื่อโบราณ เป็นการสืบสานความเชื่อและวัฒนธรรมท้องถิ่นให้คงอยู่ต่อไป และสร้างความผูกพันระหว่างคนรุ่นใหม่กับมรดกของบรรพบุรุษ ในขณะเดียวกัน ปราสาทหินได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญ ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ให้มาเยี่ยมชมความยิ่งใหญ่และงดงาม สร้างรายได้และขับเคลื่อนเอกคิดก่อชุมชนรอบข้าง และความสำคัญในระดับนานาชาติยังได้รับการพิจารณาขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ปราสาทหินจึงได้เปลี่ยนบทบาทจากศาสนสถานโบราณ กลายเป็นมรดกที่หล่อหลอมความของคนไทย และเป็นสะพานที่เชื่อมโยงอดีตสู่อนาคต กาลเวลาผ่านไปนับพันปี อาณาจักรอาจล่มสลาย ผู้คนอาจล้มหายตายจาก แต่หินยังคงยืนหยัดและจารึกเรื่องราวไว้ไม่เสื่อมคลาย รอคอยให้เราได้เข้าไปศึกษา เรียนรู้ และทำความเข้าใจถึงรากเหง้าแห่งอารยธรรมบนผืนแผ่นดินนี้ นี่คือปราสาทหิน มรดกแห่งศรัทธาและอารยธรรม ที่จะคงอยู่เพื่อเล่าขานตำนานอันยิ่งใหญ่แก่คนรุ่นต่อไป ตราบนานเท่านาน ปราสาทหินที่สำคัญ ปราสาทหินพนมรุ้ง อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง จังหวัดบุรีรัมย์ สร้างขึ้นบนยอดเขาไฟที่ดับแล้วเพื่อถวายแด่พระศิวะ เป็นหนึ่งในปราสาทหินที่งดงามและสำคัญที่สุดในประเทศไทย มีปรากฏการณ์พิเศษที่ดวงอาทิตย์ส่องแสงลอดช่องประตูทั้ง สิบห้า บานถึงปีละ สี่ ครั้ง ปราสาทหินพิมาย อุทยานประวัติศาสตร์พิมาย จังหวัดนครราชสีมา เป็นปราสาทหินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แตกต่างจากปราสาทขอมทั่วไปเพราะหันหน้าไปทางทิศใต้ ปราสาทเมืองต่ำ จังหวัดบุรีรัมย์ อยู่ใกล้กับปราสาทพนมรุ้ง มีลักษณะเด่นคือสระน้ำขนาดใหญ่สี่มุม สร้างขึ้นตามคติความเชื่อทางศาสนาฮินดูเช่นกัน โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมที่เรียบง่ายแต่สวยงาม ปราสาทสดกก๊อกธม จังหวัดสระแก้ว
เป็นปราสาทหินที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกของประเทศไทย พบจารึกสำคัญที่บอกเล่าประวัติศาสตร์ และราชวงศ์ของอาณาจักรขอม นอกจากนี้ยังมีปราสาทหินที่น่าสนใจอีกหลายแห่ง เช่น ปราสาทสิขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ปราสาทสระกำแพงใหญ่ จังหวัดศรีสะเกษ และกลุ่มปราสาทตาเมือน จังหวัดสุรินทร์ และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของ ปราสาทหิน มรดกแห่งศรัทธาและอารยธรรม ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ เราได้เห็นแล้วว่า เบื้องหลังความยิ่งใหญ่ของสถาปัตยกรรมหินเหล่านี้ ไม่ได้มีเพียงภูมิปัญญาทางวิศวกรรมอันน่าทึ่งเท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยเรื่องราวความเชื่อ คติจักรวาล และวิถีชีวิตของผู้คนในอดีตที่เชื่อมโยงกับศาสนสถานอย่างแนบแน่น ปราสาทหินไม่ใช่เพียงซากโบราณสถานที่เงียบเหงา แต่เป็นมรดกที่มีชีวิต ซึ่งยังคงบอกเล่าเรื่องราวของบรรพบุรุษให้เราได้รับรู้ หากท่านผู้ชมมีโอกาส ลองหาเวลาไปเยี่ยมชมความงดงามของปราสาทหินเหล่านี้ด้วยตาของท่านเองนะครับ เพื่อสัมผัสถึงพลังแห่งศรัทธาที่ยังคงสถิตอยู่ณที่แห่งนั้น และช่วยกันอนุรักษ์มรดกอันล้ำค่านี้ไว้ให้คงอยู่สืบไป สำหรับท่านผู้ชมแล้ว ปราสาทหินแห่งไหนที่ท่านประทับใจมากที่สุด หรือมีเรื่องราวใดที่อยากแบ่งปันเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ หากชื่นชอบสาระดีๆ ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์เพื่อแบ่งปันความรู้ และกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อไม่ให้พลาดการเดินทางย้อนอดีตในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ